Krisana Vigus Skincare มีสินค้าทั้งหมด หก อย่างนะคะ สกินแคร์ของเรามีตัวล้างหน้า Gentle Exfoliant มีโทนเนอร์ Regenerating Moisturizing Cream มี Eye Serum มี Body Smoother และตัวสุดท้าย Radiant Facial Mask ค่ะ เราเป็นสินค้าที่แบบ Simple เป็น Minimalist เราเลยมีสินค้าแค่ หก อย่างที่ใช้ครอบคลุมได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย และดีกับผิวของคนทุกเพศทุกวัยค่ะ Krisana Vigus Skincare เป็นสกินแคร์ที่วีแกน petroleum free paraben free gluten free และ cruelty free ด้วยค่ะ ปิโตรเลียมมันก็คือมาจากน้ำมันปิโตรเลียมนั่นเองนะคะ ที่เราเติมในรถ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เราใช้ปิโตรเลียมอะค่ะ เป็นส่วนผสมในสกินแคร์หรือในเครื่องสำอางมา ตั้งแต่ยุคนั้นผ่านมา สามสิบ ปีอะค่ะ เราได้มีการทำวิจัยแล้วมีผลวิจัยพบว่าการใช้ปิโตรเลียมแล้วก็พาราเบนทำให้เกิดมะเร็ง โดยเฉพาะพาราเบนทำให้เกิดมะเร็งเต้านมในผู้หญิงค่ะ คือสินค้าของเราเนี่ยผลิตในลอสแองเจลิสนะคะ วิจัยแล้วก็ผลิตที่นั่น ทุกตัวผ่าน เอฟ ดี เอ ที่สหรัฐอเมริกา แล้วเราก็เป็น Certified Over Medical Lab เรามีความจริงใจที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่ปลอดภัย และให้ผลลัพธ์ที่เห็นได้จริง อยากให้คนไทยได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมาจากธรรมชาติ มีผลวิจัยรับรอง ให้ผลลัพธ์ที่เห็นได้จริง คุ้มค่า Krisana Vigus Skincare จากลอสแองเจลิสค่ะ